ตื่นเถิดตัวเราจะรีบไปทำงาน Good morning เดนมาร์ก สวัสดีจ้าเมืองไทย ฟ้าวไปเฮ็ดงานอีกแล้ว ญาติพี่น้องเอ๋ย ข้อยมากินอาหารเช้านำกันเด้อ นี่คือเก่าล่ะ มักกิน โลแปบ้านเฮาก็เอิ้นบลูเบอร์รี่ แม่นบ่บุ เอ้ย จำผิดจำถูก มื้อนี้อากาศดีคัก ตื่นขึ้นมาตี 5 ฟ้าแจ้งจ่างป่างมา ตกใจหมด นาฬิกา ไปเบิ่งนาฬิกา ฮอก็ตี 5 ว่านาฬิกามันคือยังบ่ปลุกว่าซั่น ต้องตื่นตี 5 ครึ่ง เตรียมตัวกะออกจากบ้าน 6 โมงครึ่ง เข้างาน 7 โมง เลิกบ่าย 2 บ่าย 3 ทุกมื้อ เฮ็ดงานไทย เฮ็ดงานยามมื้อแลงกับเขา 6 โมงแลง 6 โมงครึ่ง พู้นเลิกเที่ยงคืน ตี 1 ได้นอนประมาณ 4 ชั่วโมงต่อมื้อ 4 ชั่วโมงครึ่ง มื้อนี้ข้อยสิพามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าเด้อ พุ้น มาเบิ่งอันผักที่ข้อยปลูกไว้นี่ เม็ดพริกข้อยตายหมด ต้องยกเข้าไปไว้ข้างใน อากาศมันเย็นคักยามมื้อเช้า อันนี้เย็นเด้นี่ เย็นแต่ว่าเราเคยอยู่โดนแล้ว มันก็เลยแบบบ่ค่อยอันนั้นปานใดนะ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า ตะเว็นขึ้นทางพี้ ทางพี้ทางทิศตะวันออก <laughs> มันก็ ตอนนี้แดดออกยามประมาณจัก 4 โมงเช้ามันสิแดดออกแฮง ตอนนี้มันแดดออกบ่ค่อยแฮงปานใด เม็ดพริกข้อยตายหมดนะ เอาฟ้าวเก็บเข้ามาเมื่อวาน มันหนาวตอนเช้า ตายหมด มันสิรอดบ่เนี่ย เอาเข้ามาไว้ข้างในคือเก่าละ อากาศบ้านนี้มันหนาว หนาวอีหลีเด้ยามมื้อเช้า บรรยากาศยามเช้า ได้ยินเสียงรถแล่นบ่จ้ะ นี่ดอกแอปเปิลข่อย อันนี้ออกดอกติดแล้ว อันนี้รดต้นบักเพีย ออกติดหลายอยู่ปีนี้ก็ได้ ตะเมาะตะแมะ มาเบิ่งบรรยากาศข่อยปลูก มันตายหมดเลยนี่ ตายออดหลอด อันสามกระถางยกไปไว้ข้างใน จะบ่ฮู้ว่ามันสิรอดบ่ นี่ต้นหอม ต้นหอมก็โอเคอยู่ มันเป็นของเดนมาร์ก อันผักอันนี้ก็โอเคงาม สมมติเบิ่งซุมนี่มันสิรอดบ่นี่ เป็นตาขึ้นบ่ มันบ่มีติ๋วหูดอย่างเขา ต้นลาเวนเดอร์ ต้นมะเขือเทศ อันนี้รอดอยู่ มะเขือเทศนี่ จั่งใดก็รอด เพราะว่ามันเป็นผักบ้านนี่ อันนี้บักเพีย โอ้ย ต้นนี้ดกหลายอยู่ ออก ต้นน้อยๆ นึงเด้นี่ หลายอยู่ ออนซอนดอกไม้บ่ พุ้นน่ะ เห็นบ่ เลิกงานแล้วจ้า เลิกงานแล้ว มันงาม มันหอมพร้อมเด้ ดอกไม้นี่ หอมหอม อันสีเข้มนี่กลิ่นแฮงๆ แหม กลิ่นแฮงกว่าอันสีขาวอีกแหม หอม หอมคัก หอม หอม หอมคัก หอมแน่แหม เออ ก็แม่นเขาปลูกกันน่ะ ท้องฟ้าก็งามงามบัด จั่งแม่นงามคักเนาะ หอม หอมอีหลี หอมเย็นๆ นี่ อันนี้ก็ดอกสีม่วงเข้ม สีม่วงเข้มจ้ะ โอ้ย ออนซอนดอกไม้เด้อจ้า อันนี้สีอ่อนๆ อันนี้สีบ่เข้ม มันมีหลายสี แต่ก็หอมอยู่ ได้กลิ่นก็หอมอยู่ นี่มันเขาปลูก ท้องฟ้างามงาม ลมแฮงๆ แม่มื้อนี้ อันนี้ก็สีม่วง แต่บ่ถึงกับเข้ม บ่ถึงกับแบบสีอ่อน แต่หอมอยู่เด้ล่ะ หอม ช่อใหญ่เด้ อันพันธุ์นี้ช่อใหญ่ อยู่ใกล้บ้าน อยู่หม่อง อยู่ติดกับบ้านเลยนี่ อันหมู่บ้านเขาปลูกไว้ คนดูแลหมู่บ้านเขาปลูกไว้ งามคักเลย คนบ้าดอกไม้เนาะ ดอกไม้ชนิดนี้มันมีหลายสีเด้อจ้ะ สิถ่ายไป งามงาม อันนี้สีม่วงอ่อน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีขาว ดอกงามคัก แต่กลิ่นหอมพร้อมเด้ บ่แม่นงามซื่อๆ หอมพร้อม มันจะมีสีม่วงแก่นำเด้ ในสีขาว งามงาม หอมพร้อมเด้ กลิ่นหอม หอมอ่อนๆ ดอกไม้เมืองหนาวค่ะ งามงามเลย ดอกสีม่วงอ่อนซ้อน คือยังกับดอกอันแคบ้านเฮาแหม นี่ยังบ่บานเต็มที่เด้นี่ งามคัก งามคักงามแน่ พู้นจะมีสีขาวนำเด้ ซ้อน อันนี้ก็อีกด้านหนึ่งเด้อ งามงามแหม งามคัก ท้องฟ้าเนี่ย ท้องฟ้าสีครามนะคะ ดอกไม้เมืองหนาว อ่อนซ้อนเนาะ จะว่าคือข่อยบ่ งาม งามคัก ข่อยละอ่อนซ้อนนำดอกไม้เนี่ย สีขาว งามงาม คือยังต้นไม้นี่ล่ะ แต่มันเป็นดอก ดอกอันหยะหนึ่งไหม งาม ท้องฟ้าก็งามงามมื้อนี้ เห็นไหม ดอกไม้เมืองหนาว มาเบิ่งดอกไม้ของเจ้าของในบ้าน พ่อวอแพ่แว่เอ้ย อยู่ทนอยู่ทานอีหลีนี่ นี่ล่ะ 2 เดือนแล้วเด้นี่ มันยังบ่หุบเลยแหม ยิ่งหดน้ำยิ่งแตก ยิ่งหดน้ำยิ่งแตกคักแตกแน่พุ่น เมื่อก่อนมันยังบ่ใหญ่ปานนี้ อันนี้บาน ยิ่งใหญ่ยิ่งบาน ยิ่งงาม ยิ่งได้น้ำยิ่งงามคักแหม เอ้ย อ่อนซ้อนเจ้าของของเจ้าของ เอ้ย หามาปลูกทุกปีละ สีเหลืองมันใหญ่ๆ ดอกมัน